All New Toyota Hilux Champ ดีไซน์กระจกมันขัดตาว่ะ สวัสดีค่ะเจ๊เกียว ispeedTV นะวันนี้เกียวพาทุกท่านมานี่เลยมาทำความรู้จักกับน้องใหม่ล่าสุดเนี่ยฮะของทาง Toyota หลายคนนะคุ้นเคยกันในชื่อ IMV-0 ใช่ไหมคะแต่สำหรับครั้งนี้ Toyota พาเรามาพรีวิวกันก่อนการเปิดตัวนะฮะและตอนนี้เนี่ยเขามีการใช้ชื่อ แตกต่างไปเลยนะจาก IMV-0 ไม่ใช่แล้วนะตัวนี้เนี่ยเป็น All New Toyota Hilux Champ เนี่ยหรือเราเรียกเป็นแบบตามเขาเลยไหม All New Hilux Champ นะคะสำหรับตัวรถคันนี้ที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นตัวแต่งพิเศษนะเรียกว่าแต่งมาให้ชมกัน เรียกว่าเป็นการ guideline กันนะคะเรื่องของการดีไซน์แล้วก็การตกแต่งแบบ สายซิ่ง เกียวว่าน่าจะชอบนะ สำหรับรถคันนี้เนี่ย All New Toyota Hilux Champ เนี่ยก็เขาเนี่ย present มานะเขาบอกว่าตัวรถเนี่ยเขาสามารถเรียกว่าเป็นรถ กระบะหัวเดี่ยวใช่ไหมรถปิกอัพหัวเดี่ยวที่มีราคาถูกกว่า เรียกว่าอะไรเป็นรถที่สามารถจับต้องได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะเขามีให้คุณเลือกหลากหลายรุ่นย่อยนั่นก็คือเขามีรุ่นนะฐานล้อสั้นแล้วก็รุ่นฐานล้อยาว มีให้คุณเลือกนะขณะเดียวกันเขามีนะการออกแบบตัวบรรทุกเนี่ยมาในสองรูปแบบนั่นก็คือตัวกระบะท้ายเรียบกับไม่มีกระบะท้าย ซึ่งหลายๆท่านทราบอยู่แล้วว่าการไม่มีกระบะท้ายนั่นก็คืออะไรมันเป็นรถกระสือนะหัวเดี่ยวแบบกระสือเลยไม่มีตัวกระบะท้ายนะคะในขณะเดียวกันเขามีให้คุณเลือกทั้งสิ้นสามขนาดเครื่องยนต์ด้วยกันนะคะนั่นก็คือขนาดเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรเกียร์แมนนวลสำหรับรุ่น สองจุดเจ็ด ลิตรเนี่ยก็มานะในรูปแบบเบนซินเนี่ย สองจุดเจ็ด ลิตรเบนซินเนี่ยเป็นรุ่นเครื่องยนต์ที่ถูกใช้ใน Toyota Hilux ตัวเก่านะคะตัวนี้เนี่ยก็มีให้คุณเลือกเป็นรุ่นเกียร์อัตโนมัติ ในส่วนของรุ่นดีเซลนะก็จะเป็นรุ่น สองจุดสี่ ดีเซลมีให้คุณเลือกทั้งรุ่นเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์อัตโนมัตินะคะ สองจุดสี่ ดีเซลเนี่ยก็หลายๆท่านทราบแล้วแหละว่าเขาใช้พื้นฐานของเครื่องนะมาจากตัวขุมพลังของ Hilux รุ่นปัจจุบันนะคะ เขาบอกว่าเขาเป็นรถปิกอัพเจ้าเดียวนะในตลาดนะฮะที่ทำรถปิกอัพหัวเดี่ยวนะมีทั้งรูปแบบเกียร์อัตโนมัติแล้วก็เกียร์ธรรมดาสำหรับ All New Hilux Champ คันนี้นะคะ ตัวกระบะท้ายเรียบเนี่ยเบื้องต้นทาง Toyota แจ้งมาแล้วว่าสามารถเปิดได้เนี่ยสามทางด้วยกันนะก็เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกนะในเรื่องของการบรรทุกนะให้มันสามารถบรรทุกบรรทุกได้มากยิ่งขึ้นนะคะตัวรถเนี่ยเขาแจ้งมาว่า ได้รับการออกแบบให้มีความคล่องตัวสูงนะคะด้วยรัศมีวงเลี้ยวนะ เทียบเท่ากับรถยนต์นั่งขนาดเล็ก แนวแนวแบบรถอีโคคาร์เลยทีเดียวนะสำหรับรถคันนี้นะ ในรุ่นตัว long wheelbase หรือตัวฐานล้อยาวเนี่ยเขามีนะรัศมีวงเลี้ยวแคบสุดอยู่ที่ ห้าจุดสี่ เมตรนะคะขณะที่นะคะรุ่นช่วงล้อสั้นเนี่ยก็จะมีรัศมีวงเลี้ยวแคบอยู่ที่ สี่จุดเก้า เมตรนะคะ สี่จุดเก้า เมตรนี่ก็ถ้าเทียบเท่าก็หูแนวแนวแบบ Vios นะแนวแนวยาริสแนวแนวนะรถเล็กๆ จิ๋วๆนะรถพวกอีโคคาร์นะพวกซิตี้คาร์ประมาณนี้เลยนะคะความที่ตัวกระบะท้ายของเขาเป็นแบบแบนเรียบนะคะแล้วก็ไม่มีซุ้มล้อเนี่ยคุณเห็นเนาะภาพรวมมันจะทำให้ตัวการขนส่งของคุณเนี่ยสามารถเนอะบรรทุกได้มากยิ่งขึ้น มีการจัดเรียงวางของได้แบบเนาะจำนวนมากยิ่งขึ้น ในส่วนของกันชนเนี่ยแบ่งแยกออกมาสามชิ้นงานเลยคุณเห็นเนาะสามชิ้นงานที่ว่าคืออะไร ด้านหน้าหนึ่งชิ้น ด้านข้างซ้ายหนึ่งชิ้น ด้านข้างขวาหนึ่งชิ้น ตรงนี้เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อให้รองรับกับเวลาเราไปเบียด เวลาเราไปโดนอะไรแบบนี้เนี่ย มันจะทำให้แบบสามารถเปลี่ยนชิ้นใดชิ้นหนึ่งได้โดยที่ไม่ต้องแบบโอ้โห เปลี่ยนยกชุดเปลี่ยนทั้งชิ้นเนาะ ก็ช่วยกันประหยัดเซฟเงินไปได้นะคะ นอกจากนี้ในส่วนของคิ้วซุ้มล้อเองเนี่ยเขาก็แยกชิ้นมาให้คุณชัดเจนเลยนะคะ ตัวชิ้นคิ้วซุ้มล้อเนี่ยก็มีการปาดให้มันเป็นเหมือนแบบเหลี่ยมๆสักนิดนึงคุณเห็นเนาะ เพื่อที่จะเป็นการหลบตัวล้อนะคะเวลาเลี้ยวเวลากลับรถหรืออะไรใดก็ตามเนี่ยตัวล้อมันจะไม่ไปเบียดซุ้ม มันทำให้การเลี้ยวเนี่ยวงเลี้ยวมันจะแคบมากยิ่งขึ้นค่ะ ตัวถังบอกแล้วว่าได้รับการออกแบบเนี่ยเหมือนกับมีกรอบมีช่องมีอะไรขึ้นมาแบบเต็มรถไปหมดเลยตรงนี้ ก็เพื่อเป็นการรองรับเนี่ยการติดตั้งในส่วนของอุปกรณ์เสริม แล้วก็อุปกรณ์พวกการดัดแปลงนะ ชิ้นส่วนของตัวถังมีแบบเนื้อบริเวณแก้มข้างเองที่คุณเห็นเนาะตอนแรกนึกว่าเป็นดีไซน์เห็นไหมแล้วก็มีที่นะบริเวณด้านข้างตัวโครงสร้างตัวถังรถนะตัวหัวเก๋งเนี่ยคุณเห็นเนาะมันจะมีเหมือนเป็นชิ้นงานปูดๆออกมาเนี่ยแหละพวกนี้สามารถเจาะได้ด้วยนะคะ ในส่วนของรุ่นท็อปนะคะตัวไฟหน้าเนี่ยก็จะให้มาเป็นแบบ แอล อี ดี พร้อมไฟ ดี อาร์ แอล นะเออในรุ่นตกแต่งพิเศษก็จะมีนะเป็นคิ้ว ดี อาร์ แอล บนและล่างนะคะ นอกจากนี้ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นก็จะเป็นไฟหลอดนะคะอ่ะเรามาว่าในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่เบื้องต้นเขาแจ้งมานะคะแจ้งมาว่าตัวรถคันนี้เนี่ยผ่านมาตรฐานยูโร ไฟว์ ทุกเครื่องยนต์แล้วนะคะสำหรับตัวนี้โดยนะเขาจะมีเหมือนปุ่มนะที่เป็นเหมือนรูปควันท่อไอเสียเนี่ยติดอยู่ที่ตัวรถทุกคันเลยนะคะตัวนี้ย้ำนะคะถึงแม้จะใช้ตัวเครื่องยนต์ปัจจุบันนะของตัว Hilux Revo นะซึ่งอยู่ในมาตรฐานยูโรสี่นะแต่สำหรับรถคันนี้นะ All New Toyota Hilux Champ นะคันนี้เนี่ยเขาผ่านมาตรฐานยูโร ไฟว์ ทุกเครื่องยนต์แล้วนะคะโดยรุ่นเครื่องยนต์ดีเซลนะขนาด สองจุดสี่ ลิตร เกียร์ธรรมดานะห้าจังหวะเนี่ยตัวนี้เนี่ยใช้เครื่องยนต์ตัวเดียวกับ Hilux Revo นะคะให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้า ส สามร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตร ขณะที่รุ่นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตรเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะนะฮะ ตัวเครื่องยนต์ใช้เครื่องยนต์เดียวกับ Hilux Revo เหมือนกันนะฮะ แต่มีในเรื่องของแรงบิดนะ แตกต่างกันเล็กน้อยนะ เรื่องของแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรค่ะ มากันที่อีกรุ่นเครื่องยนต์หนึ่งนั่นก็คือรุ่นเบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรเกียร์ธรรมดานะคะ ห้า จังหวะ สำหรับรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรเกียร์ธรรมดา ห้า จังหวะเนี่ยใช้เครื่องยนต์ตัวเดียวกันกับ Innova รุ่นก่อนหน้านะคะ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า แรงม้า แล้วก็แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม นิวตันเมตรนะ ปิดท้ายกันที่รุ่นเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดเจ็ด ลิตรนะเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะกันบ้างค่ะ สำหรับตัวเครื่องยนต์เนี่ย ตัวนี้เนี่ยใช้เครื่องยนต์ตัวเดียวกับ Hilux Revo รุ่นก่อนหน้านะคะ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก แรงม้า แล้วก็แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้า นิวตันเมตรค่ะ ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นครั้งแรกเลยนะในตลาด รถปิกอัพหัวเดี่ยวนะกับรุ่นเครื่องยนต์เบนซินเกียร์อัตโนมัติ ให้กันมาครบๆเลยนะ ทั้งเกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์แมนนวลนะสำหรับ All New Hilux Champ นะคะ ในส่วนของเรื่องช่วงล่างนะคะทาง All New Toyota Hilux Champ เนี่ยเขาใช้โครงสร้างแชสซีร่วมกับ Hilux Revo นะ อันเนี้ยมั่นใจได้ในเรื่องของคุณภาพแล้วก็เรื่องของความทนทานนะคะ แต่แต่เขามีการปรับเปลี่ยนในบางจุดยึดนะเพื่อที่จะให้มีความเหมาะสมนะในการใช้งานนะก็เหมาะสมในการบรรทุกมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยค่ะเขามีการปรับนะมีการออกแบบในส่วนของแหลกพวงมาลัยใหม่ การเปลี่ยนตัวแหลกพวงมาลัยใหม่ครั้งนี้เนี่ยทำให้นะลดเรื่องของรัศมีวงเลี้ยวทำให้มันแคบลงนะคะ ในขณะเดียวกันมีเรื่องของจุดยึดแชสซีใหม่ก็มีนะเขาบอกว่ามีจุดยึดแชสซีเนี่ยที่เตี้ยลงนะคะ แล้วก็ในตัวจุดยึดแชสซีเนี่ยที่เขาปรับให้มันเตี้ยลง เนื่องจากว่าเขาต้องการให้ตัวพื้นกระบะนะคะมันสามารถดีไซน์ให้เป็นแบบพื้นเรียบได้นะก็เพิ่มเรื่องของการบรรทุก นอกจากนี้ก็ยังมีการปรับในส่วนของล้อและเบรก โดยปรับให้มีขนาดที่เล็กลงนะเพื่อความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับระบบช่วงล่างนะคะเขาก็ให้มานะด้านหน้าเป็นแบบอิสระปีกนกคู่พร้อมคอยสปริงแล้วก็เหล็กกันโคลงนะคะส่วนด้านหลังให้มาเป็นแบบแหนบแผ่นซ้อนนะคะตัวระบบเบรกเนี่ยให้มาเป็นแบบดิสเบรกพร้อมมีครีบระบายความร้อนที่ด้านหน้านะคะแล้วก็ด้านหลังให้มาเป็นแบบดรัมเบรกค่ะ เรามาว่ากันที่เรื่องของภาพรวมของรุ่นย่อยกันดีกว่า ถ้ามองกันเรื่องของภาพรวมรุ่นย่อยเนี่ยนะคะอย่างที่เกียร์บอกนั่นก็คือเขาจะมีให้คุณเลือกนะทั้งรุ่นฐานล้อสั้นแล้วก็รุ่นฐานล้อยาวค่ะ โดยนะรุ่นฐานล้อสั้นนะรุ่นฐานล้อสั้นที่เป็นรุ่นตกแต่งเนี่ยรุ่นตกแต่งของเขาก็จะมีให้คุณเลือกทั้งสิ้นเนี่ยสามรุ่นด้วยกัน มีรุ่น สองจุดสี่ ดีเซล เกียร์อัตโนมัตินะคะแล้วก็มาพร้อมกับชุดตกแต่งแบบ Attractive แพ็กเกจ แล้วก็มาในอีกรุ่นหนึ่งนะมาอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นรุ่น สองจุดสี่ ดีเซลนะเกียร์ออโต้แล้วก็รุ่น สองจุดเจ็ด เบนซินนะเกียร์ออโต้ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นฐานล้อสั้นรุ่นตกแต่งนะคะ ที่บอกว่าตกแต่งคือตกแต่งอะไร มันจะมีในเรื่องของชุดไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี Projector นะพร้อมไฟ ดี อาร์ แอล ภายในห้องโดยสารตกแต่งเป็นสีดำนะแล้วก็มีแถบสีส้มๆนะคะมาให้นั่นแหละคือรุ่นท็อปๆนะคะรุ่นนี้เนี่ยก็จะมีนะตัวกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะคะมีโลโก้โตโยต้าตกแต่งสีเงิน แล้วก็มีชุดแต่งนะบริเวณชายกระบะด้านข้างและก็ด้านท้าย อันนี้เนี่ยเฉพาะรุ่นที่มีกระบะท้ายนะคะ ในรุ่นฐานล้อยาวก็จะมีรุ่นเครื่องยนต์ดีเซล มีให้คุณเลือกทั้งสิ้น สาม รุ่นด้วยกัน นั่นก็คือรุ่น สองจุดสี่ ดีเซล เกียร์อัตโนมัตินะคะรุ่น สองจุดสี่ ดีเซล เกียร์ธรรมดา และรุ่น สองจุดสี่ ดีเซล เกียร์ธรรมดา ซี แอนด์ ซี นะคะ ตัวนี้เนี่ย ในรุ่นฐานล้อยาวนะ เครื่องยนต์ดีเซลก็จะได้ความแตกต่างนะ ก็จะมีในเรื่องของกระจกหน้าต่างเป็นแบบไฟฟ้าแบบเลื่อนลงอัตโนมัติ เฉพาะด้านฝั่งคนขับนะคะ แล้วก็กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าเฉพาะรุ่นเกียร์อัตโนมัติค่ะ มาปิดท้ายกันที่รุ่นฐานล้อสั้นนะคะ เครื่องยนต์เบนซินกันบ้าง สำหรับรุ่นฐานล้อสั้นเครื่องยนต์เบนซินก็จะมีรุ่นเนี้ย สองจุดเจ็ด เบนซิน เกียร์อัตโนมัตินะคะ แล้วก็รุ่น สองจุดศูนย์ เบนซิน เกียร์แมนนวลนะคะ ตรงจุดนี้มีความต่างนั่นก็คือเรื่องของกระบะท้ายเป็นแบบพื้นเรียบแบบเปิดได้สามทางนะคะ กระจังหน้าแล้วก็กันชนด้านหน้าจะเป็นสีดำล้วนนะคะ ขณะเดียวกันกระจกเนี่ยจะเป็นแบบปรับมือนะคะ มีกระจกหน้าต่างแบบธรรมดานะคะ แล้วก็มี กระจกมองหลังปรับแสงสะท้อนเป็นแบบปรับมือนะ ไม่ใช่แบบออโต้นะ แล้วก็มีอะไรอะเรื่องของ เอ บี เอส อี บี ดี ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะคะ ล้อกระทะเหล็กเป็นแบบ สิบสี่ นิ้ว แล้วก็เบาะที่นั่งมาเป็นแบบ หุ้ม พี วี ซี นะคะสำหรับตัวเบาะที่นั่งที่บอกว่าเป็น พี วี ซี นี่เอาดูนะ เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวระบบ T-Connect Telematics เนี่ย ตรงนี้ทำออกมาเพื่อที่จะให้ท่านเจ้าของกิจการนะสามารถตรวจสอบตัวรถได้นะว่าใช้ความเร็วอยู่ที่เท่าไหร่อะไรยังไงตัวรถอยู่ตรงไหนถึงจุดไหนแล้วเราสามารถควบคุมตัวรถได้เนี่ยตรงจุดนี้เกียวมองว่าผู้ประกอบการน่าใช้รุ่นนี้มากๆนะมันสามารถติดตามตัวรถได้ตลอดเวนะคะ สำหรับ All New Hilux Champ เนี่ยรุ่นที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นการตกแต่งเนี่ย สวยงามเนอะเป็นตัวตกแต่งพิเศษนะคะ แจมกับตัว พี เอส พี Shop แล้วก็ อี ซี ยู Shop เนี่ยซึ่งการตกแต่งครั้งนี้เนี่ยมาในแนวแบบ รถซิ่งเฮ้ยเท่ดีว่ะทั้งล้อเองนะแล้วก็การใช้สีสันมันสวยสวยดีนะเข้ากับตัวทรงรถเนี่ยแล้วก็รูปร่างหน้าตาของรถนะฮะขณะที่เนี่ยการตกแต่งเนี่ยภาพรวมสเกิร์ตหน้านะสเกิร์ตข้างแล้วก็แก๊ปหลังคาเนี่ยเขาได้รับการตกแต่งนะโดย พี เอส พี Shop นะ X กับ เธอ Studio นะคะ ในขณะที่นะตัวฝากระโปรงด้านหน้าเนี่ยให้มาเป็นแบบ Kevlar นะเออแต่งโดย Monza Factory นะเป็นของ Monza นะสวยนะ และค่ะในส่วนของตัวครอบกระจกมองข้างเนี่ยก็มา Kevlar เช่นเดียวกันนะเป็นของ พี เอส พี Shop ค่ะ
ถ้าเกิดมาเป็นสี่เหลี่ยมมันจะนะจะเก๋กว่านี้นะ เพราะทรงรถนะคะโดยรวมเนี่ยก็ออกแบบมาในแนวแบบ กล่องกล่องเหลี่ยมๆนะ เนอะแต่ ตรงเนี้ยที่เกียวมองเกียวมองว่า ดีไซน์กระจกมันขัดตาว่ะ
ตัวล้อแม็กนะก็ให้มาเป็นของ Cosmic นะ อาร์ จี ศูนย์ สาม ตัวยางก็เป็นยาง สองสามห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปด นะคะยางมาเป็นของโตโยต้าค่ะภายนอกเนี่ยนอกจากนี้ก็ยังมีในเรื่องของท่อไอเสียนะเป็นของ บี อาร์ ดี นะคะ พากันเข้าไปชมในส่วนของตัวภายในห้องโดยสารกันดีกว่าสำหรับตัวภายในห้องโดยสารนะคะ ตัวเบาะเนี่ยให้มาเป็นของ พี เอส พี Shop นะพวงมาลัยมาเป็นแบบ custom นะแล้วก็ คอพวงมาลัยก็ อี ซี ยู Shop เป็นผู้รับผิดชอบไปนะตัวหัวเกียร์ก็มาเป็นแบบไทเทเนียมนะ พี เอส พี Shop เหมือนเดิมตัวกระจกมองหลังนะมองตัวกระจกมองหลังนะเป็นแบบ ดีไซน์แบบ Kevlar นะคะ พี เอส พี Shop นะ กล่องเนี่ยก็มีกล่องของ Ultra Boost นะของ อี ซี ยู Shop คันเร่งไฟฟ้านะก็เป็นของ อี ซี ยู Shop เช่นเดียวกันค่ะ ตัวเครื่องยนต์นะของ All New Hilux Champ นะคะตัวนี้ที่เป็นตัวแต่งเนี่ยใช้เครื่องยนต์ขนาด สองจุดสี่ ลิตรดีเซลนะคะ เกียร์เป็นแบบเกียร์อัตโนมัตินะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวช่วงล้อสั้นนะ Attractive Package นะมากันแบบ Full Off เลยนะ ตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นท็อป ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปดูได้จากอะไรเห็นไหม ไฟหน้าให้มาเป็นแบบ แอล อี ดี อ่าตรงส่วนนี้ตรงนี้เป็น แอล อี ดี เสร็จปุ๊บใช่ไหมคะมี L อ๋อมีไฟ ดี อาร์ แอล ให้นะบนล่างแล้วก็นี่ไฟเลี้ยวให้มาเป็นแบบไฟหลอดนะคะ เห็นไหมการดีไซน์ตัวไฟเลี้ยวเห็นไหม ไฟเลี้ยวให้มาเป็นแบบไฟหลอด นะคะนอกจากมีไฟเลี้ยวนะที่ด้านหน้าแล้วเนี่ยเขามีไฟเลี้ยวให้คุณที่แก้มข้างด้วยนะคะ แก้มข้างซ้ายขวานะได้ ตัวไฟเลี้ยวมาในขณะที่มาดู มีเสาอากาศมาให้คุณด้วยเฮ้ยเสาอากาศคือแบบ ดูคลาสสิกดีว่ะเป็นแบบเสายกขึ้นอย่างนี้นะ เท่ดีนะ อ่าและไล่ไปดูที่ตัวฝากระโปรง สำหรับฝากระโปรงด้านหน้าเนี่ย เห็นไหม ตัวนี้ฝากระโปรงด้านหน้านะให้มาเป็นแบบ Kevlar ฝากระโปรงหน้าเป็นแบบ Kevlar เป็นของ Monza Factory เห็นเปล่าวิธีเปิดประตูนี่เปิดตรงนี้แอบยังแอบมีทำเป็นเป็นเป็นเหมือนแบบสติกเกอร์นะสติกเกอร์นะอันนี้เป็นสติกเกอร์นะ ลาย Kevlar เนี่ยเปิดแบบนี้นะ ตัวประตูรถเป็นแบบไขนะเป็นกุญแจทิ่มไขนะคุณดูภายในห้องโดยสารดิ เข้าไปชมเลย สำหรับภายในห้องโดยสารนะคะคุณดูดีไซน์ตัวเบาะดินี่ไม่ต้องมองหน้าเกียวดูที่เบาะเห็นป่ะเบาะยังดีไซน์มาเป็นแบบ Kevlar นะแต่ตัวงาน Kevlar ตัวนี้เนี่ยเป็นของ พี เอส พี Shop นะ เห็นป่ะ เฮ้ย บางกรอบ เบาะเนี่ยมาเป็นแบบบางกรอบบางกรอบ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปนั่งได้ไหม ขออนุญาตนะจ๊ะ เฮ้ยโอ้โห feel feel แบบ feel เหมือนรถแข่งเลยอะ แนวนี้นะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยเป็นเกียร์ออโต้นะคะรุ่นนี้เป็นรุ่นเกียร์ออโต้ อ่า เห็นไหมหัวเกียร์ยังแต่งเลยเห็นไหม เห็นไหมหัวเกียร์ก็แต่งนะแล้วก็ตัวตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะเขามีให้คุณเลือกนะรุ่นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดีเซลเนี่ยมีให้คุณเลือกทั้งแบบเกียร์ manual แล้วก็เกียร์ออโต้นะคะ ภาพรวมราวๆนี้แล้วก็นี่เห็นไหม เบรกมือเป็นแบบ แบบนี้นะ แล้วก็มีที่เท้าแขนที่เท้าแขนก็ไม่ได้บุนุ่มอะไรนะบอกแล้วว่าเป็นรถหัวเดี่ยวนะคะที่เข้าถึงได้ง่ายนะคะ มีอะไรอีกด้านหน้าตัวนี้เนี่ยต้องแจ้งก่อนว่าตัวนี้เป็น สองจุดสี่ ดีเซลตัวท็อปนะคะการดีไซน์ตัวท็อปเนี่ยที่บอกว่า ดูอะไรว่ามันเป็นตัวท็อปภายในห้องโดยสารเนี่ยเน้นใช้โทนสีดำแต่ถ้ามีคลิปมีชุดที่แบบตกแต่งนะเป็นสีส้มๆเนี่ย นี่คือตัวท็อปนะคะไม่ใช่ของแต่งภายนอกนะเขาบอกว่าภายในห้องโดยสารเนี่ยเนี่ยตัวนี้เป็นตัวท็อปเห็นไหมตามช่องแอร์เนี่ยดีไซน์มาเป็นแบบเห็นไหมมีสีส้มมานะคะตัวคอนโซลนี่โห เน้นใช้ วัสดุแบบพลาสติกซะส่วนใหญ่นะแล้วก็ด้านหน้าเห็นไหมมีถุงลมนะมีแอร์แบ็กมาให้ นะ สองสองคู่เออเขาเรียกนะมีถุงลมให้คู่หน้านะคะมีไล่ฝ้ามาให้นะมีกล่องเก็บตรงนี้เนี่ยก็เพื่อนะคะการดีไซน์โดยรวมเนี่ยก็เพื่อต้องการอำนวยความสะดวกสำหรับนะผู้ที่จะนำตัวจอนะมาแปะ ตรงนี้ได้นะเขาก็อำนวยให้คุณแล้วแหละการดีไซน์ ภาพรวมนะนี่ไฟ hazard ให้มาแบบ ง่ายๆเลยกล่องเก็บของเห็นไหม กล่องเก็บของล้วงลงไปเนี่ยลึกมากๆนะตัวคอนโซลเองเขาก็มีเนี่ยเห็นไหม ขึ้นรูปมาปั๊มนะปั๊ม โตโยต้ามาให้ เท่ว่ะเฮ้ย อยากได้เลยอะ สามแสนสี่แสนนี่เอาเลยเนี่ย นี่สำหรับตัวบริเวณคอนโซลแอร์เห็นไหมเนี่ย มีช่อง power supply ให้หนึ่งรูนะคะอันนี้ไม่มีอะไรนะแล้วก็นี่ แอร์นะเป็นแบบบิดหมุนนะคะ อุ้ยสี่เบอร์นะแล้วก็นี่ ความเย็นนะ ปรับดูนะตรงนี้มีอะไรอ่ะก็อาจจะมีอะไรเพิ่มมาในอนาคตนะนี้เราไม่ทราบนะเบื้องต้นคือเขาเล่ามาให้เราฟังเท่านี้นะเขาเล่าให้เราฟังประมาณนี้ ตัวนี้นะ สำหรับตัวนี้ก็ เติมน้ำมันเนี่ยฝาถังน้ำมันอยู่ด้านซ้ายนะคะตัวนี้ ก็ใช้กุญแจนะทิ่มแล้วก็ตัวนี้นะสามารถเติมดีเซลได้นะถึง บี ยี่สิบ เนี่ยเป็นแบบไบโอดีเซลนะเติมไม่ถึง บี ยี่สิบ นะคะ นะปลดล็อกแบบนี้ ปึ๊บนะประมาณนี้นะคะ มาค่ะเกียวพาชมนะในส่วนของตัวตกแต่งที่เป็นแบบรถบ้าน Motor Home กันบ้างเนี่ยสำหรับ All New Hilux Champ คุณดูดิ สำหรับรถคันนี้นะได้รับการตกแต่งนะมาเป็นแบบรถบ้านนะ Motor Home นะคะการดีไซน์โดยรวมเนี่ยต้องแจ้งก่อนว่านะทาง All New Hilux Champ คันนี้เนี่ยก็มีการร่วมมือกันกับนะ Carry Boy เนี่ยเป็นการตกแต่งภาพรวมตัวรถนะให้เป็นแบบ รถบ้านนะคะ มีทีวีให้ด้วย แล้วนี่เป็นกระจกนะเปิด ด้านในนี่มีแอร์เปิดได้นะแปดชั่วโมง เปิดแอร์ได้แบบยาวๆเลยแปดชั่วโมงนี่มีเก๊ะ นะเก็บของ ด้านบนตรงนี้เป็นเตียงตรงนี้เป็นเตียงมีไฟให้ด้วยนะ ห้องน้ำ เละไปหมดเลย นี่ห้องน้ำในตัวนะหรูหรา ฟังก์ชันครบนะ ห้องน้ำกว้างขวางดี มาพามาชมกันเป็นคันที่สามนะกับ All New Hilux Champ นะคะตัวนี้จะบอกว่าเป็นรุ่นท็อปตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่น สองจุดสี่ ดีเซลนะคะเกียร์อัตโนมัติ รุ่นท็อปเนี่ย สองจุดสี่ ดีเซลนะเกียร์อัตโนมัติช่วงล้อสั้นตัวนี้นะเห็นไหมเหมือนกับตัวที่เราไปถ่ายตัวแต่งนะตัวแต่งพิเศษเขามา สวยดีนะฮะตัวไฟใช้งานน่าจะชัดเจนนะมีไฟ ดี อาร์ แอล มาให้ นะคะล้อก็ยังให้เป็นแบบล้อกระทะนะคะ นะมาพร้อมกับยาง Bridgestone Duravit นะฮะเห็นไหม ยาง Bridgestone Duravit ขนาดเนี้ยตัวยางเนี่ยอยู่ที่หนึ่งเก้าห้า เนี่ย อาร์ สิบสี่ ก็เน้นหนานุ่มนะ Duravit สำหรับเนี่ยการดีไซน์ตัวกระจกมองข้างนะแตกต่างกันนะแตกต่างจากตัวเอ่อ Motor Home เนี่ยตัว Motor Home มันจะต่อขายื่นออกมานะตรงช่วงนี้ก็จะมีแบบให้เรามองเห็นนะทัศนวิสัยค่อนข้างที่จะโอเคเลยทีเดียวแต่สำหรับรถคันนี้เนี่ยเสา A เขาก็ไม่ได้หนาอะไรมากนะคะก็ภาพรวมถือว่าโอเคนะคะ ภาพรวมถือว่าโอเค สำหรับตัวท้ายกระบะของเขาอย่างที่เกียวแจ้งแล้วนะคะตัวสักครู่นี้เนี่ยที่เป็นตัวแต่งเนี่ยมีความเหมือนกันเลยนั่นก็คือการใช้นะตัวกระบะเป็นแบบแผ่นเรียบ เรียบเลยนะคะเรียบคืออะไรมันไม่ติดซุ้มล้อพอมันไม่ติดซุ้มล้อเนี่ยมันก็วางของได้ในปริมาณมากๆเนี่ยตะกงตะกร้าวางเรียงกันชั้นขึ้นเลยนะตัวนี้ก็คือเขาออกแบบมานะเพื่อที่จะให้นะผู้ประกอบการนะใช้งานตัวรถได้แบบ คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดเปิดนะฝาท้ายเห็นไหมเนี่ย เปิดฝาเนี่ยได้สามด้านนะ
และล็อกง่ายๆด้วยนะเห็นไหมเปิดฝาท้ายลงได้สามด้าน เพื่อต่อยอดนะในส่วนของธุรกิจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขนส่งเองหรือจะนำไปทำในรูปแบบรถ ค้าขายแบบฟู้ดทรัคก็ได้นะเห็นไหม ฝาท้ายขึ้นมาแบบเปิดง่ายๆปิดง่ายๆนะ สำหรับตัวฝาท้ายเห็นไหมการดีไซน์ไม่ได้มีอะไรมากมายนะมีหูจับยึด มาให้หนึ่งสองนะ สองจุดอ่าแล้วก็ มีในส่วนของเห็นไหม หูจุดจุดหูจุดยึดเนี่ย หูจุดยึดสองจุดแต่เรื่องของสีเรื่องของงานเนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะ ก็อย่างว่าแหละราคาจำหน่ายของเขาเขาบอกแล้วว่าจับต้องได้ง่ายนะสำหรับรถคันนี้นะ เป็นรถหัวเดี่ยวที่ มีความน่าสนใจมากๆเลยทีเดียว ดูกันในส่วนของตัว นะสติกเกอร์นะอันนี้สติกเกอร์แปะมาโตโยต้านะแล้วก็มีเห็นไหม กันกระแทกมาให้ซ้ายและขวา กันกระแทกตรงนี้เนี่ยเวลาคุณเผลอเนี่ยเปิดแรงๆเนี่ยมันจะได้ไม่กระแทกโดนตัวถังรถเนี่ย ตัว arm swing เขาเนี่ย ก็ดูเข้มแข็งนะ นะตัว arm swing เขาเนี่ย เข้มแข็งดี อ่ามีอะไรไฟท้ายชุดเดียวกันเหมือนกันเป๊ะนะ ไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟถอยนะคะ ภาพรวมให้ชมกันคร่าวๆราวๆนี้นะคะ พอเราเอาฝาขึ้นนะเนี่ยพอเราเอาฝาเนี่ยทั้งสามด้านขึ้นนะเราสามารถวางตะกร้าได้โอ้โหปริมาณมากเลยนะแล้วก็อยากให้ชมเห็นไหมมีจุดที่แบบกันกระแทกมาให้นะและตรงจุดนี้เอาไว้ใช้ปีนนะปีนขึ้นไปเรียงของอ่ะขออนุญาตปีนให้ชมกันอีกทีหนึ่งนะ นะปีนจับ roll bar ปีนนะขึ้นไปเรียงข้าวเรียงของนะ ในระดับที่สูงนะ แล้วก็มี มี roll bar มาให้คุณนะ ประมาณนี้ นะคะ ไล่มากันที่ตรงนี้ นี่บริเวณนี้ เป็นช่องเติมน้ำมันเมื่อกี้ก็ถ่ายให้ชมกันแล้วนะในส่วนตัวแต่งนะ ช่องเติมน้ำมันก็ต้องใช้ กุญแจขันนะ ใช้กุญแจไข น้ำมันที่ใช้เนี่ยสำหรับน้ำมันก็ใช้เป็น ตัวนี้เป็นดีเซลนะ เติมได้ถึง บี ยี่สิบ สูงสุดนะคะ อ่า มีหูแบบจุดยึดนะ ผ้าคงผ้าคลุม คือจะเปิดประตูทราบกันแล้วนะ เปิดกันอย่างไรสำหรับภายในห้องโดยสารก็บอกแล้วดีไซน์แบบเรียบเรียบนะตัวเบาะเองเนี่ยก็ใช้วัสดุแบบ นะ ตามราคาของเขาแหละเขาบอกแล้วว่าราคาจำหน่ายก็ไม่ได้หวือหวาอะไรนะ ราคาจับต้องง่ายอ่ะขออนุญาตขึ้นเนี่ย สำหรับภายในห้องโดยสารก็เน้นใช้โทนสีดำนะแต่ถ้าเป็นตัวท็อปอย่างที่เกียวแจ้งไว้ ถ้าเป็นตัวปกติตัว เริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็น สีดำทั้งหมด แต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นท็อปนะจะมีพวกเนี่ยชิ้นงานสีส้มนะตกแต่งตัวบริเวณคอนโซลหน้ามาให้คุณ นะ แล้วก็ดีไซน์มาเห็นไหมเรียบเรียบ นะ เป็นพลาสติกนะ เรียบเรียบ อ่าขึ้นรูปตัวนี้มาโตโยต้าเนี่ย ขึ้นมาก็เท่ๆนะ แล้วก็มีกล่องเก็บเอกสารมาให้นะ ไม่มีฝาปิดมานะคะ แล้วก็ไล่มาที่นี่ ตรงนี้เป็นช่อง power supply เหมือนกันเลยเห็นไหม มีอะไร แอร์นะ แรงลมแอร์ ความเย็น ภาพรวมคร่าวๆ นี่ให้ชมกันแบบ ประมาณนี้เลยนะคะ เหมือนกันกับตัวแต่งเมื่อสักครู่ แต่ตัวนี้เห็นไหม หัวเกียร์ไม่เหมือนกับตัวแต่ง หัวเกียร์ตัวนั้นเป็นแบบของชุดแต่งเนี่ย แต่ตัวนี้นี่คือตัวที่จำหน่ายนะ ตัวเกียร์ออโต้หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ หัวเกียร์เหมือนเหมือนหุ้มหนังมา เหมือนเหมือนนะ เหมือนเหมือน ก็มีแบบเหมือนนุ่มๆหน่อยนะ แล้วก็เนี่ย มีให้เล่นเกียร์นะ เป็นแบบเกียร์ S ได้ด้วยนะ บวกลบ ช่องเก็บ ของกุกกิกนะ อ่า ตัวนี้ก็กล่องเก็บนะ กล่องเก็บของ เบรกมือเป็นแบบแบบเบรกมือเป็นแบบเบรกสายแบบนี้นะ แล้วก็ตัวมาตรวัดเนี่ยก็ให้มา คร่าวๆราวๆนี้นะคะ เหมือนกันกับตัวเมื่อสักครู่เลย ไม่บางกรอบนะ ไม่บางกรอบ หนานุ่มดีในระดับหนึ่งเนี่ย สามารถปรับขึ้นลง ได้นะ อ่า ไฟเลี้ยวขวา ปัดน้ำฝนซ้ายนะ เบาะปรับเป็นแบบแมนนวล นะ นี่เอ็นชิดแล้วแหละ นี่นะ อ่า เหมาะเว้ย ชอบชอบ เลื่อนอยู่ซ้ายนะ มันจะมีก้านเลื่อนอยู่ซ้ายนะ ได้ประมาณนี้ นี่สุดแล้วนะสุด นี่ชิดนะ โอเค สำหรับแผงประตูก็ราวๆนี้ นะ มีสีส้มให้ดู ภาพรวมนะคะสำหรับตัวรถเนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถที่มีความน่าสนใจมากๆนะสำหรับ All-New HILUX Champ นะคะ การดีไซน์นะทรงกล่องๆนะเน้นเหลี่ยมเน้นเน้นสันเน้นอู้สวยนะ ภาพรวมเนี่ยเกียวมองว่าตอนนี้ขึ้นอยู่กับราคาแล้วแหละสำหรับราคาจำหน่ายเนี่ยก็รอเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้นะพาชมกันแล้วเสร็จแล้วนะคะสำหรับ All New HILUX Champ เนี่ยชมกันแบบครบๆเลย สาม สไตล์แล้วกันนะ ตัวนี้ก็แนวเรียบๆเนี่ยธรรมดาธรรมดา แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นรุ่นตกแต่งเนี่ย
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นรุ่น Motor Home นะสามคันนี้เนี่ยมีความแตกต่างนะในเรื่องของดีไซน์แต่ในส่วนของตัวขนาดเครื่องยนต์เองเนี่ยถ่ายทุกคันครบหมดเลยนะขนาดเครื่องยนต์เป็น สองจุดสี่ ลิตรดีเซลเหมือนกันทั้งหมดนะแตกต่างในเรื่องของเกียร์อัตโนมัติกับเกียร์ manual แค่นั้นเองนะแล้วก็ภาพรวมพาชมกันแบบคร่าวๆนะเนื่องจากว่าเขากำลังจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้นะคะเรามาพรีวิวให้ชมกันก่อนนะเรายังไม่ทราบในเรื่องของราคาจำหน่ายเบื้องต้นก็เหลากันไปบ้างแล้วนะว่ามีความแตกต่างกันในระหว่างรุ่นมากน้อยแค่ไหนอย่างไรเนี่ยสำหรับเทปนี้เนี่ยเกียวขอขอบพระคุณมากๆเนี่ยที่ติดตามกันตั้งแต่ต้นจนจบค่ะเทปต่อไปจะพาไปรับชมรถยนต์รุ่นใดยี่ห้อใดฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับเทปนี้เกียวลาไปก่อนจ้ะ สวัสดีจ้า